ไปพี่น้องพาไปยาม พาไปยามปลาไหล เดี๋ยวขออนุญาตเดินทางก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกัน สายตึงบ่อันนี้
โดนดึง
ปูหรือเปล่า
ไหนสายมึง กูยังมองไปเห็นแดง
เออ
นี่ไง เขามัดไว้กับกอนั่นไหมอะ
สายขาวอะ
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่ง ไปเบิ่งทางในก่อน ไปกันเลย
กำลังจะนอนปั้นหูเพลินๆ เลย
มาเสร็จแล้ว มาเสร็จแล้ว
กูว่าจะเจนนุ่นบัว
โบค่ะ โบค่ะ มาค่ะ หนูชื่อลี มากับนุ่นแล้วก็มากับเจน
เฮ้ย หนูซื้อตรงอยู่นะ ได้ไหม
บ่ได้เลย ถ้าแบบนี้ เอ้ย หลากก็ยังคักเลย ยังมองบ่เห็นเบ็ดเลย
แม่นเหยียบอยู่บ่ <laughs> ไอ้ปลาสลิดคือปลากระดีคือกี่หลายแท้
อ้าว หนึ่ง สอง สาม ตูม
ไม่มีใครเขาหันมาเลย
ทราบนี่คือแล้วลีกระโดดลงไปเลยไม่ได้ถ่ายรูปนะ ไอ้หมอหันมองกล้องสิ
ใช่เบ็ด กูจะมองบ่เห็นเบ็ดเลย
เขาเรียกพี่บอสนะ
เออ นี่ตัวปลา
ว่าแล้วมันเหยียบอยู่ว่ะ เอ้า ได้อีหลี บื้อ เหลืองอ้อยห้อย เหลืองอ้อยห้อย เป็นได เป็นได กูว่าแล้วมันเหยียบ
ขากระเกงหน่อย มือกระดึงหน่อย
จักอยู่ไสปลาว่าซั่นว่า
เอ้ย มันคือตัวใหญ่เฮ้ย
เจ้าของเหยียบแต่ไว้ซื้อว่ะ นี่พี่น้อง ได้ถูมันแล้ว เหยียบจนหัวเหลินเบิด ไอ้ตั้ม เอาถุงมาใส่ไหม
ตั้มถุงมาใส่
บ่ทันตายดีเด้นี่ เอารับดิ
เอาเยอะมา เออ
นี่ ไหน ไหนดู ตั้ม โซ โซ โอ้ เบ้ย พันตั้ม พันตั้มมื้อนี่
มัน มัน
มัน มัน
ไปโดนน้ำก็ว่ายน้ำไม่เป็นอีก
ไว้หน้าว่าเป็น จะถ่ายโทรศัพท์
ไปไหนวะ
ถุงว่างอยู่นู้นก็ใส่ได้ถุงเหยื่อพี่นั่นแหละ
เอาใส่ตะแกรงรถก็ได้
ถุงอยู่ไหนถุงหน้าตะแกรงรถอ่ะ ก็น่าจะอันถุง
ได้ตัวนึงแล้วลุง
ฮะ
ได้ตัวนึงแล้ว
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ถือ
พี่ลี่ เจ้าเห็นคอนโดนกวะ เดี๋ยว เจ้าเห็นว่าไม่เห็ดว่องไว้เป็นวงๆอ่ะ คอนโดนกครับพี่น้อง
แหวกไหมแหวกไหม
เนี่ย
เขามาจับต้องแหวกไหม
ใส่ใหม่ใช่ไหม
แหวก
แหวกไหม
ย้ายไหม
โอ้ยกระเป๋ามึงอะน่ะ เอามาพี่เดี๋ยวจะมันเออ
หมุนอีรี่เลยแบบเนี้ย
โอ้สาบน้ำมายังกลัว
ใส่ชุดยังดีไปเผาศพ
มึงแล้วหมอกก็ต้องไปดอกก็สันว่าเขาเผาแล้วเจ้าเว้นมากับเจ้าว่าแม่นซับเปลือดอกก็สันว่า
ว่าแล้วว่าพี่ดุลขับรถไปไปรถขับตาม
เอาหัวหน้า ถือไว้
เอพี่สลามาวันไหนลุง
ยังไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ
ครับ
แน่ใจ
บอกว่าผมเอาปลาไปกินแล้วอะไรไง
ไม่มีปัญหาหรอกตลาดเขาสั่งแล้วบอกให้ดุลมาจับเลย ไอ้ปลาไหลอะตลาดเขาจะวางตอนเย็น แล้วตอนเช้าเขามาจับ ได้ด้วย
เนี่ยมันดึงตลอดเลยอันเนี้ย
เหยียบไปอีกไหมน่ะ ยกขาเจ้าของดูก่อนนะ
ปลาไหลหน่อยมันดึงก็แห้ง
ตั้มดูคอนโดนกเดี๋ยว น่ะ
อ๋อ
เห็นไหมในต้นทูบอ่ะ
เห็นแล้ว
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย เห็นยัง
เห็นแล้ว
ห้อยมันรู้ถึงห้อยมันเกาะ
ปลาไหลหน่อยมันดึงจนเงี้ยนะ
เท่ดิ
ตามเอาเหยื่อมา
นี่ข้างใน
ก็เดินมาสิ
ได้แล้วได้ผัดเผ็ดแล้ว
เบ็ดกูขาด มา
มันก็ว่าเขาออกตรงนี้เนาะ
อย่าออกมาล่ะ
สภาพกูกับ
ได้พาปลามา
บ่มวนติ
เดี๋ยวพาไปเบิ้งชมนกชมไม้อยู่หนองแวง อ้อมลงไปพูด
ใช่แสน แสนบ่เคยมา
สำรวจโรค
คนบุกโลกนะจ๊ะ
สาราคดีลงไปเขาเบิ้งเตะ <laughs> ผู้หญิงที่ไม่เคยเข้าป่าดิ
อีกเยอะเลยอ้วน
เยอะ
ก็ทำสวย กล้องไอโฟนสวยกว่า เดี๋ยวนี้พัฒนาแล้ว
กินเลยเนาะเดี๋ยวเฮ็ดเฮียให้
แต่ก่อนมันไม่สวยนะ
นี่ยังปกติดี และอันนี้ล่ะ ก็ไปยังไง
แต่อ้วนพอบังนะ
มันดึงไปที่นี่แล้วอันนี้ ดึงนี้ไปอีกแหละ
รอบนี้มันกินดิ
ดึงนี้ไปอีกคือเขา ไล่ไปนั่นว่าปั่นไล่หน่อย ฟิสไลเดอร์ โอ้ไงหลัก
เรา13นี่ใช่ไหม13 7ปีเลย แต่กล้องสวย เมื่อก่อนมันไม่สวยไงกล้องไอโฟน รุ่นที่ว่า ชอบเล่นแต่ รุ่นแรกๆกล้องไม่สวยเลย
เอานี่ แมงดึงครับ
มันต้องพัฒนา
ตัวรุ่นมาแบบ
เขาว่าอย่างนั้น
ซัมซุง vivo Oppo ของไม่สวยค่ะ
มันต้องพัฒนาเลยแหละ
เขาก็จะเปลี่ยนไป Android กัน
คิดไว้ว่าหันหน้ากล่องของอย่างนะ vivo Oppo เขาว่าโอ้ยหนาเพียนเลยก็ต้องแต่งหนา
ใช่ ไอโฟนก็เลยแบบ
จะได้ถูกต้อง
แสดงว่ามันมีตัวอยู่นะเนาะตั้ม
ลงไปนี่คือ
มีแต่ว่ามันเป็นตัวเล็กมันดึงเหยื่อไปเฉย
แล้วที่ทำงานอ่ะเขาซื้อ13มา
ๆมาเหยื่อมา
มันสวย
อะไร